สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ Kru.Baifern อีกหนึ่งครั้ง วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องคลื่นเสียงนั่นเอง คลื่นเสียงเป็นยังไงนะคะ ลูกธรรมชาติของเสียงเนี่ยเสียงจะเกิดจากแหล่งต้นกำเนิดของเสียง เมื่อแผ่มาถึงผู้ฟังโดยอาศัยการถ่ายทอดพลังงานการสั่นจากตัวกลางเสียงผ่านอากาศยังมาหูผู้ฟัง แต่ถ้าไม่มีอากาศเป็นตัวกลางรับถ่ายโอนพลังงาน เราจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ ลูกแสดงว่าเสียงจากแหล่งกำเนิดต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายทอดพลังงาน และการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงไปยังที่ต่างๆ ถ้าทุกคนไม่เชื่อครูนะคะ ลูกหนูลองเอามือไปจับที่คอ แล้วพูดว่า Kru.Baifern สวยมาก หนูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลำคอเรามีการสั่น เพราะอะไรคะลูกลำคอของเรามีทิศการสั่น ซึ่งมีอะไรคะใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงนั่นเองเนาะแล้วตัวอย่างของครูที่ครูยกมาคือสุนัขจิ้งสุนัขจิ้งจอกหูค้างคาว มีหูที่มีความไวต่อเสียงเพียงเล็กน้อยได้ หมายความว่าแค่เราขยับแค่นิดนึง มันก็สามารถได้ยินเสียงได้นั่นเอง ทีนี้หนูมาดูนะคะ เขาบอกว่าอะไร หูของมนุษย์สามารถได้ยินเสียงเฉพาะที่มีความถี่ในช่วง ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ เสียงที่มีความถี่สูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์เนี่ย เป็นเสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยินเนาะ ไม่ได้ยิน จะเรียกว่าอุลตราโซนิก แต่สัตว์บางชนิดเช่นค้างคาว ปลาโลมาสามารถได้ยินเสียงได้ ส่วนเสียงที่มีความถี่ต่ำกว่านี้เราเรียกว่าอินฟราโซนิก เนาะ ฉะนั้นจำให้ดีนะคะ ลูกว่าอะไร มนุษย์เราจะได้ยินเสียงแค่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์เท่านั้นนะ ทีนี้มาดูต่อ คลื่นเสียงคืออะไร คลื่นเสียง คือคลื่นที่ถูกส่งผ่านตัวกลาง เช่นอากาศไปยังหู แต่สามารถเดินผ่าน เดินทางผ่านสสาร ก๊าซของเหลวและของแข็งได้ แต่ไม่สามารถเดินทางผ่านสุญญากาศได้ หมายความว่าอะไร เวลาที่เราพูดผ่านน้ำ เราสามารถพูดด้วยกันได้ เออ พูดผ่านของแข็ง เหมือนกับเรา ถ้าเราพูดทะลุผ่านแก้ว เราก็พูดได้ แต่เสียงที่ได้ยินออกมา มันจะชัดเจนหรือไม่อีกกรณีนึงเนาะ ทีนี้มาดูต่อ เสียงเกิดจากการสั่นของวัตถุ เห็นไหมที่ครูบอกแต่เริ่มต้นเลย พลังงานจากการสั่นจะถูกถ่ายโอนให้กับโมเลกุลของตัวกลาง ทำให้โมเลกุลของตัวกลางสั่นแล้วถ่ายโอนพลังงานไปได้ให้แก่โมเลกุลถัดไป โดยการสั่นของโมเลกุลตัวกลางเนี่ยจะสั่นในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ คลื่นเสียงจึงเป็นคลื่นตามยาว หมายความว่าอะไร เวลาที่เราพูดเห็นไหม บางคนเนี่ย จะมีเสียงโทนสูงแล้วก็โทนต่ำ แต่มันก็จะเป็นอยู่ในโทนเดียวกันเนาะ จะเป็นโทนเดียวกัน เพราะว่าเสียงอะไรคะลูก เพราะว่าเสียงเป็นคลื่นตามยาวนั่นเองเนาะ เสียงเป็นคลื่นตามยาวนั่นเอง ทีนี้มาดูต่อค่ะ แหล่งกำเนิดของเสียงก็มีหลายแหล่งเหมือนกัน หนึ่งก็คือการสั่นของสายหรือแท่ง เช่นไวโอลิน ส้อมเสียง แล้วก็ขิม มันยังมีอย่างอื่นอีกนะ สอง เกิดจากการสั่นของผิว เช่น กอง ไอ้กองนะกอง กอง ฉิ่ง ฉาบ ลำโพง และสาม เกิดจากการสั่นของลำอากาศ เช่น ขลุ่ย ปี่แคน นกหวีด เนาะ ทีนี้มาดูต่อ ลักษณะของคลื่นเสียงเนี่ย สามารถแบ่งได้สองลักษณะ ลักษณะแรกคือคลื่นการกระจัดเนาะ พิจารณาจากการเคลื่อนที่ของอนุภาคตัวกลางเนาะ ก็คือคลื่นการกระจัดจะพิจารณาเรื่องการสะท้อนและการหักเห ครูลืมบอกไป คลื่นเสียงนะคะลูก คลื่นเสียงจะมีคุณสมบัติเหมือนคลื่นน้ำเหมือนกันนะ ก็คือหนึ่ง คลื่นเสียงของเราก็จะมีสมบัติทั้งหมดสี่ข้อ ข้อแรกคือการสะท้อนเนาะ การสะท้อนเนาะ สะท้อน สอง การหักเห สาม การเลี้ยวเบน และสี่ก็คือการแทรกสอดเนาะ แต่คลื่นการกระจัดของเราคิดค้นอะไรคะลูก ก็คือเรื่องการสะท้อนแล้วก็การหักเห ต่อมาคลื่นความดัน คลื่นความดันพิจารณาจากตัวกลางเนาะ ตัวกลาง ซึ่งประกอบไปด้วยคลื่นอัดแล้วก็คลื่นขยายเนาะ คลื่นอัดก็คือส่วนที่อนุภาคตัวกลางเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกันเนาะ ส่วนคลื่นขยายคืออะไรคะลูก ส่วนคลื่นขยายคือส่วนที่อนุภาคของตัวกลางเคลื่อนที่ในทิศทางตรงกันข้าม keyword มันนะลูกนะ คลื่นอัดทิศเดียวกันอะ ถ้าคลื่นขยายคือทิศตรงกันข้าม ทีนี้มาดูอัตราเร็วของคลื่นเสียง อัตราเร็วของคลื่นเสียงจะมีสูตรเหมือนกับอัตราเร็วปกติเลย คือ v เท่ากับ s ส่วน t แต่มันจะมีตัวมาเกี่ยวข้องคืออะไรคะลูกเห็นไหม ความหนาแน่น อ่า ความหนาแน่น สอง ความยืดหยุ่น และ สาม อุณหภูมิเป็นต้นเนาะ อาจจะเขียนได้ว่า v เท่ากับ f lambda หรือ v เท่ากับ s ส่วน t นั่นเองเนาะ ทีนี้มาดูต่อความสัมพันธ์ของอัตราเร็วเสียงกับอุณหภูมิของอากาศ ที่ครูพูดแต่เริ่มต้นเลยว่าเสียงเราสามารถพูดผ่านอากาศได้ ยกเว้นอะไรนะ ยกเว้นอ่ะสูญญากาศเนาะ ยกเว้นสูญญากาศ ทีนี้มาดูนะคะลูก จากการทดลองพบว่าเสียงจะมีอัตราเร็วเพิ่มขึ้น เมื่อเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีอุณหภูมิสูง ดังนั้นสูตรนี้จำนะคะ ลูกสูตรนี้จำนะ นั่นคืออะไรคะ v เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก t เออ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก t ซึ่ง t ต้องมีอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียส เออ เนาะ อุณหภูมิของ t ต้องมีอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียส ทีนี้หนูดูนะคะ เขาบอกว่าอะไร เสียงสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางได้ อ่า เคลื่อนที่ผ่านตัวกลาง ตัวกลางต่างๆได้ หนูดูนะคะลูก ขออนุญาตซูมนะ อากาศของเราเนี่ย มีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด เห็นไหม เหมือนสูตรของเราเลย ถ้าอากาศ ยี่สิบ องศาก็กลายเป็น สามร้อยสี่สิบสาม เนาะ ไฮโดรเจน ศูนย์ องศาเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก อ่า ออกซิเจนของเราคือเท่าไหร่คะ ลูก สามร้อยสิบเจ็ด ฮีเลียมของเราคือ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของเหลว ของเหลวนะ อุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศานะคะ ลูก เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เนาะ เมทิลแอลกอฮอล์คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เห็นไหม น้ำทะเลคือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม นะ ทีนี้มาดูของแข็ง อัตราเร็วจะมากกว่าของเหลวและแก๊สเนาะ ของแข็งอลูมิเนียมคือ ห้าพันหนึ่งร้อย เนาะ ทองแดงเท่ากับ สามพันห้าร้อยหกสิบ เหล็กเท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ และตะกั่วสุดท้ายคือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เนาะ แต่อากาศเร็วของเสียงเนี่ย เราใช้อากาศที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศา ฉะนั้นสูตรของเราก็เลยกลายเป็น v เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก t อ่า ทีนี้หนูมาดูเขาบอกว่าอะไร อัตราเร็วของเสียงที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเนี่ย จะมีอัตราเร็วเท่าไหร่ เออ เราลองมาทำโจทย์กัน ซึ่งสูตรอัตราเร็วเสียงครูบอกแล้วใช่ไหมลูก ก็คืออะไรคะ v เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก t อ่า สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก ทีนะ ฉะนั้น สามสามหนึ่ง เราเขียนเหมือนเดิมเลย บวก ศูนย์จุดหก และอุณหภูมิเขากำหนดมาเท่าไหร่นะคะลูก สิบห้า องศา ฉะนั้น ศูนย์จุดหก คูณด้วย สิบห้า อ่า เราคูณกันสิลูก วิธีการคูณของครูจะเป็นแบบนี้นะ สามสามหนึ่ง บวกด้วย หก เออ หก มันมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็กลายเป็น หก คูณด้วย สิบกำลังลบหนึ่ง คูณด้วย สิบห้า ทีนี้จะหาง่ายขึ้น นั่นคืออะไรคะลูก สิบห้า คูณหก อ่ะ ห้า หก สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หก หนึ่ง หก เป็นเก้า อ่ะ ถูกไหม เติมสามไปหน่อยเนาะ ก็หกบวกสาม ทีนี้หนูดูนะคะลูก มันเติมจุดทศนิยมหนึ่งจุด อ่า เก้าจุดศูนย์ อ่า ตรงนี้กลายเป็นว่า สาม สาม หนึ่ง บวก เก้าจุดศูนย์ นั่นคือบวกเก้านั่นเองนะคะ ก็กลายเป็น สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที ยากไหม ถ้าครูถามว่าอัตราเร็วเสียงกี่อุณหกี่องศากี่องศา หนูสามารถแทนค่าโดยใช้สูตรนี้ได้เลย เนาะ แทนค่าโดยใช้สามารถใช้สูตรนี้ได้เลย โอเคไหมเอ่ย ทุกคน ทีนี้มาดูตัวที่สอง แรงกำเนิดเสียงสั่นด้วยความถี่ อ่า มีความถี่มาเกี่ยวข้อง อ่ะ ความถี่คือค่าอะไรคะลูก ความถี่คือค่า F เนาะ F ก็คือ หกร้อยเก้าสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนแป๊บนึงนะ อ่า มาดูโจทย์ข้อที่สองกัน โจทย์บอกว่าอะไร แหล่งกำเนิดเสียงอันหนึ่งสั่นด้วยความถี่ หกร้อยเก้าสิบสอง เฮิรตซ์ แสดงว่าความถี่เท่ากับ หกร้อยเก้าสิบสอง เฮิรตซ์ เนาะ แล้วไงต่อ วางในอุณหอากาศ วางในอากาศเนาะ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา อากาศคือทีเล็กเนาะ ก็คือ ยี่สิบห้า องศานั่นเอง อยากทราบว่าคลื่นเสียงที่ออกจากแหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ย มีความยาวคลื่นเท่าไหร่ ถามมาว่า แลมด้าเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หนูสังเกตอะไรไหมคะลูก เออ เขาไม่กำหนดอะไรมาเอ่ย ไม่กำหนดอัตราเร็วมา อัตราเร็วของเสียงกับความยาวไอความเร็วคลื่นถูกไหมคะลูก ฉะนั้นเราต้องมีการเปรียบเทียบกัน อ่า เปรียบเทียบกัน เพราะว่าอะไรคะลูก โจทย์ไม่ได้ต้องการหาความเร็ว ฉะนั้นความเร็วเปรียบเทียบกันได้ ฉะนั้นครูขออนุญาตเปรียบเทียบอย่างนี้นะคะ คือ วี หนึ่ง เท่ากับ V เนาะ V เท่ากับ V ก็ได้ ฉะนั้น V ตัวแรกคือ V เท่ากับ F lambda และ V ตัวที่สองเขาบอกว่าอะไรคะลูก อุณหภูมิของเสียง ฉะนั้นอุณหภูมิของเสียงคือ สามสามหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก T ทีนี้ F ของเราเท่ากับ หกร้อยเก้าสิบสอง แลมด้าต้องการหาติดไว้ อ่ะ ครูเขียนเป็นตัวสีนี้นะ ติดไว้ และทีนี้มาดูต่อโจทย์บอกว่าอะไรคะลูก อ่ะ เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก T ของเราคือเท่ากับเท่าไหร่คะลูก ยี่สิบห้า องศา อ่ะ ที่ทำไงต่อคะลูก หกร้อยเก้าสิบสอง แลมด้า สามสามหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก คูณ ยี่สิบห้า ครูมันเป็นทศนิยมอีกแล้ว อ้าว เป็นแบบที่ครูคิดก็ได้ ครูชอบคิดแบบนี้นะเขาลูกก็คือ หก คูณด้วย สิบกำลังลบหนึ่ง เห็นไหม มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็คูณด้วย ยี่สิบห้า อ่ะ ทุกคนคิดพร้อมกัน ยี่สิบห้า คูณ หก ห้า หก สามสิบ เนาะ ห้า หก สามสิบ แต่ใส่ศูนย์ทดสาม หก สอง สิบสอง สิบสอง บวกสาม เป็น สิบห้า ข้อนี้ก็จะกลายเป็น สิบห้า เออ สิบห้า เห็นไหม ตรงนี้กลายเป็น สาม สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ของเราบวกด้วย สิบห้า ตรงนี้กลายเป็น หก ตรงนี้เป็น สี่ ตรงกลางเป็นเท่าไหร่คะลูก สาม สี่ หก อ่า เท่ากับแลมด้า หก เก้า สอง อ่ะ หก เก้า สอง เนาะ เท่ากับแลมด้าหกเก้าสอง ทีนี้หนูมาดูต่อค่ะแลมด้าหกเก้าสอง ฉะนั้นเราต้องการหาแค่อะไรคะลูก หาแค่แลมด้าตัวเดียวเนาะ แลมด้าตัวเดียว ฉะนั้นก็ทิ้งแลมด้าไว้เท่ากับ สามสี่หก จากคูณการย้ายลงมาเป็นหารเนาะ หารด้วยอะไรคะลูก หารด้วย หกเก้าสอง อ่า เราหารด้วย หกเก้าสอง คำตอบของเราคือเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ กดเครื่องคิดเลขด้วยความรวดเร็ว หรือคิดมือก็ได้นะลูกเนาะ ถ้าคิดมือมันจะช้าครูขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขแล้วกันเนาะ มันจะคำตอบแลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตรนั่นเอง เนาะ ในเรื่องคลื่นเสียงไม่ยากทุกคน ในเรื่องคลื่นเสียงไม่ยาก มีแค่นี้เนาะ อย่าลืมสูตรละกัน สูตรที่ครูให้ก็สองสูตรเนาะ ครูให้สองสูตรก็คืออะไรคะ V เนาะ V เท่ากับ สามสามหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหก T และ V เท่ากับ F lambda เออ V เท่ากับ F lambda สองสูตรนี้นี่คืออะไรคะ ลูกสูตรนี้คืออัตราเร็วเสียงในอากาศเนาะ แล้วก็สูตรนี้คืออะไรคะ การหาความถี่และความยาวคลื่นของเสียงเนาะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้เลย คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องสมบัติของคลื่นเสียง ใครดูแล้ว รบกวนนะคะ พิมพ์ชื่อให้ครูหน่อยเนาะ เผื่อครูจะให้คะแนนพิเศษ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ